สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับ EP ที่ 12 นะคะ เย้เราเดินทางมาถึง EP ที่ 12 นะคะ ต้องขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะลง EP ไหนไปเนี่ย ลงไม่ถึง 10 นาทีนะคะ โทรศัพท์เข้ามาดีมาก แล้วก็พี่ๆช่วยกันอุดหนุนดีมากนะคะ หมดทุก EP นะคะ เหลือว่างไม่กี่องค์อย่างเงี้ยค่ะ ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ ทั้งโอนแล้วก็ปลายทางนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะว่า EP 12 ได้อะไรมาบ้างนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่องค์แรกกันเลยนะคะ เหมือนเดิมนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 นะคะ เหมือนเดิมค่ะ โอเคค่ะ เริ่มองค์นี้กันเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ อันนี้คือด้านหน้า อันนี้คือด้านหน้านะคะ ข้างบน ขอบนะคะแบบ แต่ที่ดูแบบ อือหือ ขอบข้างนะคะ ขอบข้าง ข้างหลังค่ะ ด้านหลังนะคะ ข้างหลังค่ะ นี่นะคะ องค์ที่1นะคะ องค์ที่1อยู่ที่950 บาทนะคะ องค์ที่1อยู่ที่950 บาท ต่อมาค่ะ ต่อมา องค์ที่2ค่ะ วันนี้ก็จะมีเสียงเพลงเบาๆให้ฟังนะคะ เพื่อนบ้านเปิดเพลงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นองค์ที่2ค่ะ ข้างหน้าค่ะ ดูเนื้อเหมือนเก่ามากเลยนะคะ ข้างล่างค่ะ ข้างล่างนะคะ มาดูข้างล่าง พยายามที่จะส่องให้ดูทุกซอกทุกมุม ให้เห็นกันชัดๆนะคะ ดูแบบ เนื้อแบบ เก่ามากอะค่ะ ดูความเก่า แต่ว่าเป็น พระอะไรก็ ไม่ทราบนะคะ แต่รู้ว่าเป็นปิดตา ด้านหลังค่ะ ค่ะ องค์นี้นะคะอยู่ที่950 บาทค่ะ องค์ที่2นะคะ ต่อมาค่ะเป็นองค์ที่3ค่ะ ข้างหน้านะคะ ขอบค่ะ ขอบข้างค่ะ ขอบข้างล่างค่ะ ขอบข้างค่ะ ข้างหลังค่ะ นี่ค่ะ หมายเลข3ค่ะ หมายเลข3อยู่ที่950นะคะ หมายเลข3ต่อมาเป็นหมายเลข4ค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านหน้า วันนี้แสงจัดไปหน่อยนะคะ แสงจ้าไปหน่อย เป็นแสงธรรมชาตินะคะ ดูให้ดูทุกซอกทุกมุม ดูเนื้อแบบ คือเก่ามากค่ะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้าง ดูทุกซอกทุกมุม ข้างหลังฐานข้างหลังนะคะ นี่นะคะ องค์นี้อยู่ที่ 950 ค่ะ ต่อมาค่ะ เป็นองค์นี้นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นด้านหลัง ด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ข้างล่างค่ะ องค์นี้ก็อยู่ที่ 950 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลข 6 ค่ะ ขอบข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ อันนี้ขอบบน นี่ค่ะ หมายเลข 6 ค่ะ หมายเลข 6 อยู่ที่ 950 นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นหมายเลข 7 ค่ะ ด้านหน้านะคะ ขอบข้างค่ะ ข้างหลัง ข้างหลังเขียนว่าหลวงปู่โต๊ะนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้อยู่ที่950 บาทค่ะ 950 บาท ต่อมาค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลข8นะคะ หมายเลข8ค่ะ นี่ค่ะ ด้านบนนะคะ ด้านหน้า ข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อแดงนะคะ ขอบข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ นี่ค่ะ องค์นี้อยู่ที่650ค่ะ ต่อมานะคะ ต่อมาเป็นองค์นี้นะคะ หมายเลข9ค่ะ ต่อมาหมายเลข9ค่ะ ด้านหน้าค่ะ นี่ขอบข้างบนนะคะ ขอบข้างบน องค์นี้แบบ ดูเนื้อแบบ คือแบบเนื้อเก่ามากเลยนะทุกคน จากสายตานะคะ ดูความเก่า ขนาดเป็นแสงแบบ แสงจ้า อันนี้ฐานข้างล่างนะคะ ฐานข้างล่างค่ะ ด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านข้างค่ะ ด้านหลังนะคะ ชัดมากนะคะ ชัดมากๆค่ะ องค์นี้ ขอบข้างค่ะ ขอบล่าง เนี่ยค่ะ ด้านหน้า เนี่ยค่ะ องค์นี้เป็นหมายเลข9ค่ะ อยู่ที่550บาท ต่อมาหมายเลข10ค่ะ ด้านหน้าท่านนะคะ ข้างหน้าเขียนว่าหลวงพ่อหลิว ขอบข้างค่ะ ข้างหลังนะคะ วัดไกรทอง รุ่นรวยไม่จนนะคะ รุ่นรวยไม่จน หมายเลข10ค่ะ หมายเลข10หมายเลข10อยู่ที่650บาทค่ะ ต่อมาเป็นหมายเลข11นะคะ ด้านหน้าค่ะ ด้านหน้า ข้างหลังค่ะ ไม่ขอบข้างค่ะ ขอบข้างบอกผิด ขอบข้างข้าง ข้างหลังนะคะ แบบเวลาแสงแดดกระทบเหรียญนี่สวยมากเลย ออร่าจับมาก นี่ค่ะ หมายเลขที่ 11 นะคะ 1,500 บาทค่ะ 1,500 ต่อมาหมายเลขที่ 12 ค่ะ 12 ข้างบนนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้าด้านบน ดูเนื้อผิว เก่า ดูสวยมาก เนี่ย ดู เป็นพระอะไรไม่รู้อะ แต่รู้ว่าสวย ด้านหน้าท่านนะคะ พยายามที่แบบหาแบบชัดๆให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมนะคะ หามุมให้แบบ ด้านข้างค่ะ ขอบข้างนะคะ อันนี้เป็นขอบข้าง เนี่ยค่ะ ขอบข้าง ข้างล่างนะคะ อันนี้ข้างล่างค่ะ ดูข้างล่างนะคะ ข้างหลังค่ะ อันนี้เป็นข้างหลัง นี่ค่ะ องค์นี้หมายเลข 12 ค่ะ หมายเลข 12 12,500 บาทค่ะ ต่อมานะคะ หมายเลข 13 ค่ะ องค์สุดท้ายของวันนี้ค่ะ หมายเลข 13 ยิ่งดูยิ่งแบบ เนื้อผิว ความแบบ พระเก่ามากนะคะ ดู ด้านหน้าด้านบนของท่าน ด้านหน้าอยู่นะคะ ยังอยู่ที่ด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะ เนื้อ ด้านข้าง ด้านหลังค่ะ ดูเนื้อผิว ตรงข้างหลังฐาน เอ้ย ข้างล่างฐานนะคะ นี่เป็นข้างล่างนะคะ ด้านล่างค่ะ ด้านล่าง ยิ่งแบบด้านล่างนี่คือแบบยิ่งแบบเก่ามากเลยนะคะ ดูเนื้อเก่ามาก ไม่รู้พระนะคะ แต่ว่าดูเนื้อนะคะ ดูเนื้อเก่ามาก โอเคค่ะ หมายเลข 13 นะคะ องค์ที่ 13 องค์ที่ 13 อยู่ที่ 1,500 บาทค่ะ 1,500 บาทนะคะ โอเคค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจองค์ไหน แอดไลน์เบอร์ 0954146440 นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0954146440 โทรมาก็บอกหมายเลขมาได้เลยนะคะ 1 2 3 4 เพราะว่าทำหมายเลขไว้นะคะ จะไม่รู้ว่าพระอะไรเป็นพระอะไรนะคะ บางทีจำไม่ได้ ถ้าจำได้ก็คือเป็นหมายเลขไปเลย ถ้าตัวไหนปิดแล้วก็จะบอกว่าปิดแล้วแบบนี้นะคะ ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทค่ะ สนใจสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ทวนเบอร์อีกรอบค่ะ 0954146440 ค่ะ โอเคค่ะ EP นี้เอาไว้พอหอมปากหอมคอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว EP หน้าเจอกันใหม่ ถ้าวันไหนเดี๋ยวอัปเดตในสตอรี่นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ